อีพ่ออีพ่อกินเหล้าเถอะว่าซั่น
เออนั่งอยู่นี่ก็ได้ดอก
นั่งน้อยๆบอกว่า
เออ
นี่แม่มัน
อยากกินเหล้าชวนพ่อกินเหล้า
น้องแตงโมบอกว่า
เออชวนพ่อกินเหล้า
บอสบอกเอื้อยมันก่อนติมติมมึงไปเอิ้นอีพ่อมากินเหล้าด้วย
ปกติ
กินเหล้าอยู่ไสผู้แม่มันเลยว่า
ปกตินี่
อยากกินเหล้าแม่ว่าซั่น
ย่ามผู้ใหญ่กินสิเข้าไปใกล้บ่พ่อ
บ่บ่มีไผกินเหล้าอยู่นี่
ไปกินเหล้า
โดนๆยามเขามาพ่อกันพุ่นเขาจังสิ
ยามเทศกาลก็มา
เออยามลูกเต้ามาพุ่นน่ะ
ยามลูกเต้ามาลูกหลานมาพุ่นดี
แต่อันนี้น่ะสันนิษฐานว่าผมเฮ็ดลาบไปแล้ว
บ่ได้เอาเหล้า
บ่มีเหล้ามีอยู่ลาบอ่ะน่ะแต่บ่มีเหล้า
อ๋อเฮ็ดลาบถวายเพิ่น
เออมื้อมื้อนั้นว่าเฮาอันถึกเลขเลยก็เลยว่าบ่ได้อันนั้นดอกไอ้ที่บ่ได้ปงบ่ได้หยังดอก
ว่าเราค่อยว่าน้ำแดง
บ่ได้ปงบ่ได้หยังดอกว่าแต่งพาเขาไปสู้กันกินได้ซื่อนี่ละ
ครับ
บ้านนี้
แม่มันก็เลยถาม
บ่ได้กินเหล้าติมันสิ
สังเกตแล้ว
ไปบอกลูกบอกหลานว่าอยากกินเหล้านะ
ค่ะ
มื้อแรงนี่ล่ะสิให้
เลยว่าผู้ใดอยากกินเหล้าอีหลาว่าซั่นเพื่อนว่าซั่นเพื่อนว่าอยากกินเหล้าว่าซั่นเอาว่ามันอีหลาบ่อยากกินเหล้าบ่อีหลาบ่อยากเพื่อนอยากกินเพื่อนเลยมาบอก
เพิ่นบอก
เลยซื้อมาไว้แล้ว
เพิ่นบอกเพิ่นหยังนี่เพิ่นอยากได้อีหยังบ่พอ
อยู่นี่บ่
เพิ่นซื้อครับครับ
บ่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 เห็นมันบางเลยเนาะครับ
วางได
อันว่าปืนอยู่นี่บ่เห็นแตงโมว่าอยากได้อันนั้นอันนี้
บ่
เพิ่นบ่ทันได้บอก
เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่อยากได้หยังเด้
ค่ะ
บ่เห็นว่า
แต่เพิ่นจังซี่ล่ะ
ไม่แต่อยากกินเหล้าแล้ว
แต่ถ้าสิเอาไปเอาสารเอาหยังงามๆมาเพิ่นก็บ่เอาเพิ่นสิเอาแบบนั้น
เอาซ้ำนั่นบ่
เอาซ้ำนั่น
แบบโบราณ
แม่
เออแบบโบราณ
เฮียนทรงไทยเพิ่น
คนโบราณเด้เป็นคนโบราณเด้
ทรงไทย
ง่ายๆเนาะแม่เนาะ
แม่
แม่น
ว่ากันเฮาเก็บทองเฮาบ่ได้ไปฉีดยาเด้เฮาบอกปู่เลย บ่ยานเข็ม
เป็นสั้นบ่เนี่ย
ผู้นี่คู่อย่างเดียวฮะเจ็บท้องหลายบอกไปไปฉีดยาโอ้ยนบขึ้นแล้วครับปู่เอ้ยใหญ่ผู้ขาเจ็บหลายเด้อใหญ่ไปหาหมอผู้ขาย่านเข็มนอนหลับไปตื่นขึ้นมาคือเศร้าเฮากระเพาะนะ
หายปาน
บ่แม่นเฮาเว้าเอาเองเด้
แต่แต่แต่ว่าพื้นยายนี่เราอยู่กับหมองนี่นี่คุ้มครองเราดี
ปูปูอันนี้บ่เห็นท่งไปบ่หั่นปูส่งหั่นน่ะเพิ่นสิเอิ้นข่อย
ท่องท่องไปใส่แม่
ยายผีไปบังเพิ่น
อยู่นี่นี่อยู่นี่
ผีคุ้มมาสั่น
เป็นนั่น
พาไปเบิ่งได้บ่
ไม่ใช่ผีควายไปจังไดก็ยาก
อ๋อแต่มันเป็นภูมิเก่าบ่แม่
บ่เขาเจ้าย้ายมาแต่บ้านฝางมาอยู่เขาเจ้าไล่ที่อยู่พุ่นได้มาอยู่
เพิ่นก็เลยมาอาศัยอยู่อันก็มาซื้อหน้าอยู่หั่นนะมาซื้อที่น่ะนะ
ครับ
เฮาก็เลยไปอ่าไปเป็นลูกศิษย์เพิ่นบอกว่าเพิ่นมาใหม่ๆเนาะ
เออบ่แม่นเป็นลูกศิษย์แล้วไปซอย
ไปซอยเพิ่นเลยว่าคนเป็นลูกศิษย์เพิ่นนะเพิ่นเลยว่าเพิ่นเลยมาหน้าเพิ่นเลยมาขอไม้ไผ่เพิ่นเลยหูจัก
อย่า
ค่ะ
ยายล่ามยายล่ามมาสั่นแต่ว่าปูอยู่หน้าเจ้าอยู่หม่องใดอยู่โพ้นกันก็ว่ามันอยู่โพ้นนี้
จ้า
บ้านบ่เด้มันสิมีกับไฟสองก่อสามก่อน่ะแม่นละเพิ่นอยู่หั่นล่ะ เลยวางสิประตูนี่มันซื้อรถเกี่ยวเขาบ่ เกี่ยวเขามา บ่ได้ไปบ่รอดเลยมันบ่บอกมันเป็นหยังไงเนี่ยมันสตาร์ทรถมันบ่บอกกูซะก่อนกูก็ย้านกูก็ตื่น
ค่ะ
กูบ่ให้มันให้ว่าซั่นผู้เพิ่นว่าบ่ได้อีหลีบ่ผ่านคือได้ขายเลย
รถใหญ่ไหม
บ่ได้บอกบ่ได้กล่าวเพิ่น
รถใหญ่รถอัน
รถใหญ่น่ะ
รถ
เกี่ยวเขา
เพิ่นตื่น
รถเกี่ยวเขา
เกี่ยวเขาขั้นบักใหญ่
ลูกข่อยลูกสองแสน
โอ้เสียงสตาร์ทขึ้น
เพิ่น เพิ่นบ่มักเสียงดังบ่
แม่น
บึ้มบึ้ม
รถเกี่ยวเขา
บอกเพิ่นเพิ่นก็สินี่
แม่นอยู่ก็บ่ได้บอกบ่ได้เล่าจักเทื่อแล้ว
ลูกหลานมานี่อย่าตื่น
แต่อีแม่มันก็บอกได้สามงวดแม่มันเด้แม่อีโม่นี่
ค่ะ
อีเอื้อยมันนี่บอกสองงวดบ่มีไผเอามีเฮาเฮาเอาผู้เดียวดอกเฮาเป็นผู้เลี้ยงมันอีเอื้อยมันก็ดี
จ้า
เฮาได้ผู้เดียว อืมมันตบมือจังซี่โลดฮ่าฮ่าฮ่าจังซี่ล่ะ
นั่งซื่อๆแล้วก็
นั่งซื่อนี่เออ นั่งสิแล้วก็ยกขึ้นเก้าก็ห้าเก้าแล้วแล้วผู้ขาก็โทรไปทันทีเลย เออบอกเขาเจ้าซื้อเรียกใครแด่ซั่นน่ะก็ได้ได้หาเก้าตอนนั้น
อันนั้นหวดหาเก่าว่ะแม่
แม่น
เพิ่นบอกมือเลขที่ออก
บ้านนี้อีนี่นี่มันอีนี่นี่มันเลิศมันบอกตลอดอีนี่อีน้อยๆเขาบ่ได้ถามตะกี้ก็มีแต่เว้าไปเขาก็บ่ได้สนใจ
เอ็นนี่หน่อยน่ะบอกดี
น้องแตงโมเนี่ยบ่ครับ
แม่น
บอกดี
อืม
บอกแทบทุกงวดแล้วไป
ค่ะ
อืมแต่มา
ร้านเอามีเท่านี้ล่ะ
เขาก็ให้กับมาสนใจว่างไว้ๆนี่ก็สองสามงวดมานี่ล่ะ
วางศูนย์นี่ล่ะ ศูนย์มานี่ล่ะแม่ใหญ่มันนั่นโอ้ยบ่อยากไปเฮ็ดงานบอกแม่เถิด
บ่อยากสนใจกับมัน
จังซี่นะมา
จม
คันซุบปุ๊บก็มาจอดรถปั๊บนี่มันสิเห็นรถนี่
ค่ะ
อ้าวแม่นะใครนอนอยู่ไหนมันสิว่างสินะ
ครับ
พ่อเตียงบ่พ่อเตียงพ่อเตียงอ้าวไม่ใช่ มันก็หันหลังใส่ที่เข้าบัดหดสวนอยู่พุ่นแมันบ่
ค่ะ
แม่แม่ว่าซั่นแม่มาเบิ่งว่าผู้ใดมานอนอยู่นี่ แม่มันก็เว้าให้ฟัง มันตายอยู่นี่บ่เขาก็เลยวางสิเออหรือมันตายอยู่นี่บ่เลขว่าซั่นรุดแต้มเดียวแต้มเดียวเขาก็เลยว่าจังซี่ อ้าวเขาเดินหนีแล้วแม่ด่าว่าซั่นเขา เดินหนีไปพุ่น
แม่ลูกหลานมามื้อนี้บอกให้เพิ่นให้มีโชคมีไส้ในเด้อ
เออก็บอกอยู่
บอกขอบ
ก็ได้บอกแตะมือพุ่นลาเพิ่น
ไปบอกอีกเรื่องมื้อนี้ก็บอก
เพิ่นบ่ได้มาหยังดอกเพิ่นก็มาขอเลขขอหยังเด้อ
จังไดก็ต้องดึงมาให้
ขอโชค
ขอโชคขอหยัง
จังไดก็ต้องดึงมาให้ออกตัวเก่านี่ล่ะ
ขอโชคให้พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งบ้าน
อืม
ครับ
ทุกคนนี่ก็คือว่าล่ะหวังเพิงแนวนี้นะเนาะจ้ะเนาะ
แม่
แต่แต่สี่สามมันบ่บอกอีกเด้
บอกแค่เดียว
เออบอกแต่มื้อนั่นแหละก็แล้ว
เพิ่นว่ามัน
บอก
มันมันหวยหวยมุเจ้า มันอย่าบอกตัดไปเลยไปบอกเจ้าเนี่ย
บ่มันบ่จักดอกเลขสี่สามก็ยังมาบอก มันบ่รู้จักดอก
เอาเอาสิพ่อ
สาม
ใส่วิจารณญาณเอาเนาะ
เนาะอือ
มันสามสี่บ่มันสี่สาม
บ่สามสี่บ่นั่นละก็ซื้อกลับไปรถละ
สาม
สามสี่สี่สามนั่นล่ะ
กลับไป
บอกว่าไข่ก็เอา
แต่แต่แต่ก็สิซื้อไว้อยู่เด้
อืม
บ่แน่ดิตัว
บ่แน่เพิ่นอาจสิเป็นตัวกันตัวบังไว้ก็ได้
ก็สิซื้อไว้อยู่แต่ว่ามันก็บ่หลายโตเนาะเลขเนาะ
สี่ห้าสี่สี่สี่ห้าและ
สี่สามสี่สี่สี่ห้าไป
เป็นเลข
เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ไล่กันพอดีค่ะ
บ้านนี้ เดี๋ยวสิเปิดอันนี้ให้เบิ่งเดี๋ยวเฮาเว้านี่จบก่อน
จ้ะ
ครับ
ผมบ่ได้เฮ็ดหยังนี่ยังเว้นผมเบิ่งโทรศัพท์เบิดมื้อ
ก็คือก็
กายยามเฮ็ด
งานพิเศษงานพิเศษ
น้ำเฮ็ด
อีพ่อก็สิเปิด แต่ว่าตัวเลขนี่ยังอยู่คือเก่าอยู่เนาะพ่อเนาะ
แม่แม่แม่ตัวเลขยังคือเก่าอ๋อน้องแตงโมของแตงโมนี่ยังคือเก่า
เดี๋ยวแต่ว่าอีพ่อสิสะดวกเบอร์โทรของอีพ่อบ่เผื่อ เอฟ ซี โทรมามือสุดท้ายหรือว่าจังได
เอามือมือมือเดี๋ยวให้เบิ่งเลขแตงโมมันสิเปลี่ยนบ่
ที่ผ่านทั้งสองคือเก่า
เออมันสิผ่านทางช่องบ่
หรือว่าพ่ออยากสะดวกให้เพิ่นโทรมาก็สิลงให้คันพ่อว่า เดี๋ยวเบิ่งผ่านนี่ชุดนี้ผ่านไปก่อนค่อยลงก็ได้
เออเออผ่านชุดนี้ก่อนเพื่อให้ความมั่นใจเพื่ออัน YouTube เฮาเบิ่งได้หลายก่อน
จ้ะเอาอีพ่อยังบ่สะดวกเนาะ
เอาไว้งวดหน้า
สะดวกยามใด
เอายกทางใดก่อนก็ได้พ่อ
เอาสิยกเด้อบัดนี้เด้อ
ครับ
เด้อ
อืมยกไปทางพุ่นก่อนค่อยหมุนมาก็ได้ครับ
ยังบ่เปลี่ยนแปลงเลข
ตัวเลขยังคือเก่า
ยังคือเก่า
ของพ่อเตียงนะคะท่านผู้ชม
พ่อเตียงแม่ลำไพตะวากะตัวเลขได้มาจากน้องแตงโม
ครับได้มาจากลูกอันหลาน
เพิ่นก็มีเส้นเนาะจ้ะฟังเบิ่งฟังพ่อกับแม่บอกสู่ฟังมีมาตั้งแต่แม่เพิ่นละติจ้ะ
หยุดก่อนจ้ะพ่อ
คันเขาเจ้ากายอยู่หัวข้ามันคือพามมาได้ก็มาเบิ่งแต่มันถึงดึงขึ้นคือโลดมันว่ามันปืนกาโลด
แคปเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเตรียมแคปเตรียมจดเลยครับ เน้นๆนะครับ
แคปหน้าจอครับ
ตามเนี่ยตัวเลขยังเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่เปลี่ยน
สี่สามสี่ห้าคือเก่าครับ
แล้วแล้วหรือเปล่าครับ